สวัสดีค่ะ พี่ต้อย ลั้ลลา Thailand แล้ว พี่ต้อยได้ยินเสียงนกกวักตรงนี้ค่ะเนี่ย ร้องอยู่ในกอข้าวนี่ค่ะ นกกวักเขาก็อยู่ตามทุ่งนานะคะ เขาก็จะย้ายถิ่นไปเรื่อยนะ ถ้ามีคนกวนเขาก็จะไม่อยู่ แต่เมื่อกี้พี่ต้อยได้ยินเสียงร้องอยู่เนี่ยในกอข้าวเนี่ย นกกวักเขาสัตว์คุ้มครองนะ ก็เหมือนไก่เลยแหละเดี๋ยวพี่ต้อยแต่พี่ต้อยชอบดูสวย สีขาวดำสวย รอดูกันนะคะ รอดูนกกวักพี่ต้อยก็พามาดูกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบดกมากเลยค่ะ กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวสรรพคุณเยอะนะคะ เป็นยา เป็นกินมีประโยชน์อะค่ะ แต่พี่ต้อยชอบถ้าแก่ๆพี่ต้อยก็จะต้มกินแต่แกะเม็ดนะ แต่ถ้าอ่อนๆเราก็กินทั้งหมด ดกมากเลยค่ะ กระเจี๊ยบนี่ขึ้นง่ายมากนะคะ แค่แกะเม็ดโยนๆก็ขึ้นละ เต็มเลยนะ ขึ้นหย่อมนี้ก็หลายต้นนะคะ เนี่ยฝักเขาแต่กระเจี๊ยบมันเป็นกระเจี๊ยบใหญ่นะ เนี่ยฝักใหญ่ ฝักไม่เล็กอะ่ะ เยอะ เนี่ยขึ้นเต็ม ฝักออกง่าย กินไม่ได้กิน ถ้าไม่เก็บกินก็จะแก่ แกะเม็ดต้มนี่ค่ะ อร่อย นี่ค่ะกำลังกิน ออกดอกดอกค่ะ ดอกกระเจี๊ยบ นี่ค่ะ ต้นเดียวก็เหลือกินแล้ว ผัดไข่ก็อร่อยนะคะ แกงส้มก็ได้นะกระเจี๊ยบเนี่ย เดี๋ยวรอดูนกกวักกันนะคะ พาชมกระเจี๊ยบรอนกกวัก เดี๋ยวเราเดินเลาะไปดู รอดูนกกวักดีกว่า กระเหว่าก็ร้องทั้งวันนะ เดินคะนา พาดูดอกอัญชันนะ ดอกอัญชันก็ดกนะ ดอกอัญชันนี่ก็ดอกไม้ที่มีประโยชน์นะ เก็บใส่ข้าวหุงข้าวก็ได้7 ดอก ข้าวก็จะออกสีม่วงๆนะ ข้าวที่เรากินเนี่ย ใส่หุงได้ มันก็จะมีประโยชน์นะ ดอกอัญชัน นี่ค่ะ เราก็เก็บหุงข้าว ข้าวก็จะเป็นสีม่วงอร่อยนะคะ มีประโยชน์ด้วย เดี๋ยวเรามารอลุ้นนกกันค่ะ ยุง ฝนตกมาต้นไม้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ นกไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้ร้องอยู่ เนี่ยร้องอยู่ในกอเนี่ยค่ะ กอข้าวเนี่ย เสียงดังนิดเขาก็ไม่ร้องแล้วนะนกอะ อยู่ไหนนะ เมื่อกี้ยังร้องอยู่เลย มีแต่กระเหว่าร้องนกกวักไม่ร้องละ นกกวักไปไหน ไม่ร้องเลย หลบอยู่ในกอข้าวนี้แหละค่ะ <laughs> โอเคนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ เพราะตอนนี้โควิดมาแรงนะคะ ไม่อยากให้มีรอบ 3 นะคะ แต่ว่าทุกคนก็ต้องระวังตัว เที่ยวสงกรานต์ก็เที่ยวด้วยความปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยด้วยตัวเราเองนะคะ คือเราก็ต้องป้องกันตัวนะคะ ไปไหนมาไหนเราก็ใส่หน้ากากล้างมือ โควิดมันอยู่กับเรานี่แหละค่ะ แต่เราต้องระวังตัวป้องกันนะคะ โอเค รอดูนก นกไม่มา <laughs> บ๊ายบายนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ห่างไกลจากโควิดนะคะ เที่ยวสงกรานต์ให้สนุก บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Thank you for watching. Please come again. Bye. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บาย จุ๊บจุ๊บ.